โอ๊ยที่รักเบรกรถทำไมคะ
พอดีมีรถซาเล้งตกร่องน้ำน่ะ ลงไปช่วยเขากันเถอะ
แต่เราต้องรีบไปคุยโปรเจกต์งานนะคะ คุณก็เป็นแบบเนี้ยชอบใจดีกับคนอื่นเขาตลอด
ปะลงไปดีกว่า
คุณครับ รถเป็นอะไรเหรอครับ ทำไมถึงตกร่องน้ำ
อ๋อพอดีว่าที่นี่เป็นถนนเลนเดียวนะครับแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยมีรถสวนทางมาผมเลยหักหลบแล้วก็พลาดตกร่องน้ำนี่แหละครับ
อ๋องั้นเดี๋ยวผมช่วยอีกแรง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ดูจากการแต่งตัวแล้วนี่ คุณคงมีธุระผมเกรงใจอะครับเดี๋ยวกลัวว่าชุดจะเปื้อนนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับมีธุระต่อก็จริงแต่เสื้อเปื้อนเดี๋ยวมันก็ซักออก
เกรงใจจริงๆครับไม่ต้องช่วยผมก็ได้ครับผม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวเราสามคนช่วยกัน
โอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับมา นะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีกรอบหนึ่งครับ
หนึ่งสองสาม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะครับที่มาช่วยผม เสื้อของพวกคุณเปื้อนหมดเลยอะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เสื้อเปื้อนแค่นี้ ซักออกได้ค่ะ
ใช่ครับ งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วพวกผมขอตัวก่อนนะครับพอดีมีธุระต่อ
ได้ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ไป
ที่รักคะนี่เราก็รอตั้งนานแล้วอะทำไมเขาถึงยังไม่มาอีกคะหรือว่าเขาไม่อยากร่วมงานกับเราแล้ว
ไม่หรอกมั้งเขายังอาจติดธุระอยู่ก็ได้รออีกสักแป๊บนะเดี๋ยวเขาก็มา
โปรเจกต์เนี้ยสำคัญกับเรามากเลยนะ ถ้าเราได้โปรเจกต์นี้มา ทำให้เราสามารถตั้งตัวได้เลยนะคะ
ครับผมจะพยายามทำให้เต็มที่นะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ปล่อยให้รอนานเลยอ่ะ
อ้าวคุณ
คุณ
อ้าว ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคนที่จะมา present โปรเจกต์ให้ผมอ่ะจะเป็นพวกคุณสองคนน่ะ
ไม่คิดเลยนะคะว่าจะได้เจอคุณที่นี่ นี่เป็นงานที่เรานำมาเสนอคุณค่ะ คุณจะลองอ่านดูก่อนไหมคะ
ผมว่าไม่จำเป็นแล้วแหละ ผมได้เห็นแล้ว ว่าพวกคุณสองคนน่ะนิสัยใจคอเป็นยังไง ผมคิดว่าผมสามารถร่วมงานกับพวกคุณได้นะ แล้วก็อีกอย่างถ้าพวกคุณสองคนน่ะทำงานกับผมอ่ะ คงไปได้ไกลแน่นอน
ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ
ขอบคุณมากนะคะ